สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews ครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ภายหลังการประชุมของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลจีนกับรัสเซีย ในด้านความร่วมมือทางพลังงาน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อเล็กซานเดอร์ โนวัก รองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียก็บอกว่า จีนคือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของเราในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และในด้านการค้าโดยทั่วไป พร้อมกับเน้นว่าในทางรูปธรรมนั้น จะมีการซื้อขายน้ำมันก๊าซถ่านหินและไฟฟ้าเพิ่มขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ รองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียรายนี้เปิดเผยด้วยว่าทั้งสองประเทศเล็งเป้าหมายพัฒนาความสัมพันธ์ทางการค้าเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังดำเนินการในการขยายสัดส่วนการใช้สกุลเงินของประเทศในการทำธุรกิจทางด้านพลังงาน เรากำลังเปลี่ยนการชำระหนี้ในรูปแบบของรูเบิลและก็เงินหยวนสำหรับการซื้อขายทรัพยากรทางด้านพลังงานระหว่างกัน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมารัสเซียและจีนเพิ่มการใช้สกุลเงินของตนเองในการชำระหนี้ระหว่างกัน ในความพยายามปลีกตัวออกห่างจากดอลลาร์สหรัฐและยูโร รัสเซียกำลังมองเรื่องของการเดินหน้านโยบายลดการพึ่งพาดอลลาร์ในการค้าต่างประเทศและหันมาใช้สกุลเงินหยวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการที่สกุลเงินของจีนถูกใช้ในการชำระเงินทางการค้าบ่อยขึ้นแล้ว บรรดาบริษัทบางแห่งของรัสเซียยังเริ่มออกพันธบัตรสกุลเงินหยวน ขณะที่ธนาคารหลายแห่งของรัสเซียก็เสนอโอกาสให้ลูกค้าธนาคารเปิดบัญชีเงินฝากในสกุลเงินหยวนของจีน ซึ่งจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงกว่าปกติ ทางด้านโนวักยังบอกด้วยว่าสกุลเงินของทั้งสองประเทศยังถูกใช้สำหรับจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆจากจีนอีกด้วย เขาระบุนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ การคาดหมายว่ารัสเซียกับจีนนั้นจะลงนามในข้อตกลงระหว่างรัฐบาลฉบับหนึ่ง ในด้านเส้นทางการขนส่ง และก็การส่งออกก๊าซจากตะวันออกไกล นอกจากนี้ทั้งสองประเทศนั้นยังตกลงกันว่าจะเดินหน้าโครงการยักษ์ใหญ่สำหรับท่อลำเลียง Power of Siberia สอง ที่จะให้รัสเซียเป็นตัวป้อนเรื่องของอุปทานก๊าซธรรมชาติไปยังจีนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ หลังจากที่ทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียได้ออกมาระบุนะครับว่าการซื้อพลังงานระหว่างรัสเซียกับจีนเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็มูลค่าเพิ่มขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เข้าสู่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงตอนนี้ พร้อมทั้งเปิดเผยอีกว่าทั้งสองชาตินั้นกำลังเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินรูเบิลและก็เงินหยวนสำหรับชำระค่าสินค้าพลังงานเพื่อ ไม่ต้องการที่จะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและเงินยูโรอีกต่อไปนะครับ อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ จากการดำเนินธุรกิจระหว่างสองประเทศ รัสเซียกับจีน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เวลานี้หลายฝ่ายนั้นก็จับตามองนะครับว่าพวกเขาต้องการเปลี่ยนกฎระเบียบโลกใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้สหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกนั้นเอาเปรียบอีกต่อไปครับ